ท่านได้เดินทางมาถึงพร้อมคณะนะครับนะครับสักครู่ท่านจะมาเดินทางผ่านพวกเราพี่น้องจะได้ผูกผ้าขาวม้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรักของคนอีสานของพวกเรา ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ มาแล้วนะครับท่านนะครับ ขอเสียงเพลงด้วยนะครับ ให้ บุคคลที่เป็นหัวใจ
เดี๋ยวนะครับยืนอยู่เป็นแถวนะครับยืนอยู่เป็นแถวเดี๋ยวท่านจะเดินไปนะครับ
สู่อำเภอหนองเรือ
เดินเป็นแถวไว้นะครับอย่าเพิ่งโผล่มา
ต้อนรับสู่สาขา พรรคเศรษฐกิจตามเลยครับความกรุณา
เอานะครับพวกผูกก็ดูนะครับว่า ผูกท่านหัวหน้าพรรคผูกผู้ติดตาม
ผู้ติดตามด้วยนะครับผู้ที่ติดติดตามด้วยผู้ที่ติดตามด้วย
เดี๋ยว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 ครับ เดี๋ยวเพื่อนจะเดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนจะเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับไม่ต้องเดินมาไม่ต้องเดินมา
ต้อนรับท่านนะครับตอนนี้กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านตัวแทนของแต่ละตำบล
นะครับ
ตำบลอำเภอหนองเรือ
แต่มาแต่ผู้เดียวยัง
ครับ
ไม่ต้องขอแม่เดี๋ยวอยู่นี่
พรรคทั้งแผ่นดินคือพรรคเศรษฐกิจไทยที่จะพาเศรษฐกิจไทยของพวกเราให้พี่น้องอยู่ดีกินดีร้อยเอกธรรมนัสพรหมไทย
ใจมารวมกันบรรเลง เพื่อประชาชน
ได้ท่านไม่ถือตัว
กันเอง
กอดได้ โอเคครับ เอาครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ครับวันนี้ได้เวลาเปิดป้ายขออนุญาตนับถอยหลังนะครับ ท่านประธานก็จะเอามือวาง แปด เจ็ด
ดึงแรงดึงแรง ดึง
หลวงพ่อได้เชิญ
ทางการแล้ว ครับรับเวลาต่อจาก
ป้ายตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ก็
จังหวัดขอนแก่นในครั้งนี้ กับผมรู้สึกกราบขอบพระคุณท่านท่านร้อยเอกธรรมนัสพงษ์เผ่า ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค กับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
สาสาขาพรรค พี่น้อง ว่าที่ผู้สมัครซึ่งไม่รู้จะได้ลงหรือไม่ลง เราไม่ได้เป็นคู่แข่งใคร เรามาด้วยใจเพราะวันนี้ เป็นวันดี นะครับเป็นวันดีของเศรษฐกิจไทย ชื่อก็บอกชัดเจนว่าเศรษฐกิจไทยพรรคเศรษฐกิจไทย เรามุ่งเน้นในเรื่องอะไร ก็ในเรื่องเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจไทยมันมีอะไรบ้างล่ะพี่น้องครับก็มีเศรษฐกิจฐานราก เศรษฐกิจระดับ เอส เอ็ม อี ระดับกลางและระดับใหญ่ที่มันเปรียบเสมือนเส้นเลือด ที่จะหล่อเลี้ยง ชีวิตของพี่น้องคนไทย นะครับทั้งแผ่นดินให้อยู่รอดอยู่ดีนะครับและมีความสุข ดังนั้นนะครับ เมื่อตอนเลือกตั้งซ่อมของพี่สมศักดิ์ผมจำไม่ได้ว่าปีหกสองหรือเปล่า พี่น้องหนองเรือนะครับพี่น้อง มัญจาคีรี นะครับตอนนั้นพูดได้ไม่เต็มปากเพราะเราอยู่บ้านหลังเก่า หลายท่านก็มองว่าเป็นพวกเผด็จการ รับใช้ทหาร มันก็ไม่สบายใจมาสามปีกว่าๆวันนี้ขอประกาศอิสระอิสรภาพเป็นพรรคเศรษฐกิจไทยของคนไทยทั้งแผ่นดิน การเปิดสาขาพรรคเศรษฐกิจไทยลำดับที่เจ็ด นะครับแล้วตั้งในเขตเลือกตั้งที่เจ็ด มวลมหามนุษย์ทั่วโลกเขาถือว่าเลขเจ็ดเจ็ดคือเลขแห่งความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืน หลายท่านยังไม่เข้าใจเพราะว่า ทั่วโลกเขาถือว่าเลขเจ็ดสิบเจ็ดเลขแปดสิบแปดเป็นเลขเฮงเป็นเลขดีถือว่าพี่สมศักดิ์ดูแล้วว่าวันนี้เลิกงามยามดีนะครับและเปิดสาขาที่เจ็ดเขตเลือกตั้งที่เจ็ดให้กับคนขอนแก่น ซึ่งอยากจะกราบเรียนพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับว่า จังหวัดขอนแก่นผมพูดมาตลอดเวลาว่าเราจะปักธง ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วขณะขยายอาณา เขตไปจังหวัดอื่นๆขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์ ไปทั่วยี่สิบจังหวัดภาคอีสานดีไหมพี่น้อง คนอย่างธรรมนัสพรหมเผ่า พูดและต้องทำและทำจริง และไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็แยกย้ายกันรับอาหารนะครับ
เด้อ
เศรษฐกิจไทย
อ้าวปรบมือหน่อย ไม่มีพรรคไหน ไม่มีพรรคไหนที่หัวหน้าพรรคของเรา
นำประเทศสู่ความเจริญรุ่งเรือง
พร้อมที่จะยืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชน
ให้เป็นเมืองเมืองแห่งความยิ่งใหญ่ สร้างชาติสร้างชีวิตคนไทย
ขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูง แล้ว
ถึงเวลาที่เราต้องทำ เพื่อนำความสุขประชาชน ด้วยหัวใจของเราทุกคน